ลอนดอนดาร์บี้แมตช์รอบรองชนะเลิศคาราบาวคัพนัดที่ 2 ครับอาร์เซน่อลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซี คู่นี้มันแน่นอนครับ โอ้โห หา ทีมที่จะเข้าชิงเป็นทีมแรกครับ บอกเลยครับคู่นี้พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ จัดว่าเป็นทีเด็ดประจำช่องเลยครับ วันนี้ครับ ก็กลางสัปดาห์แบบนี้ครับ ก็จะเป็นฟุตบอล ถ้วยครับของประเทศต่างๆ ครับ วันนี้ก็ หนักไปทางบอลถ้วยครับ ก็บอกเลยครับว่าแต่ละทีมก็ น่ารักน่าลุ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งบอลต่อบอลรองสายสกอร์สูงวันนี้ครับ มาให้ครบทุกทางเลือกเลยครับ ใครครับเป็นสายลงทุนนะพลาดไม่ได้ครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ เราไปเริ่มคู่แรกของวันนี้เลยครับไบเออร์เลเวอร์คูเซนเจอกับซังเปาลีคู่นี้เดฟเบภูเขาของเยอรมันครับเตะกันเวลาตี 2:45ตามเวลาบ้านเราเลเวอร์คูเซนนั้นล่าสุดไปชนะแฟรงก์เฟิร์ต 3-1 ในส่วนของซังเปาลีนั้นล่าสุดไปแพ้ให้กับเอาบวก 1-2 ครับ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเลเวอร์คูเซนชนะซังเปาลีไป 2-1 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเลเวอร์คูเซนเจ้าบ้านครับต่อที่ราคา 1 ลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ3ครับ ไบเออร์เลเวอร์คูเซนครับพวกเขา ผลงานช่วงหลังใช้ได้ครับพวกเขาชนะมา 3 นัดติดครับรวมทุกรายการ ชนะแบบ ต้องบอกว่าสวยสดงดงามครับคือเสียประตูน้อยด้วยครับแล้วก็ยิงประตูได้ค่อนข้างจะเยอะครับสำหรับเลเวอร์คูเซนช่วงหลังถือว่าคืนฟอร์มครับหลังจากที่ไปสะดุดแพ้มา 3 นัดติดครับก็กลับมาได้แล้วครับสำหรับเลเวอร์คูเซนก็ยังอยู่ในเส้นทางครับการลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าครับเพราะอยู่อันดับ 6 ในตารางคะแนนครับของบุนเดสลีกาครับใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับพวกเขาก็ได้ไปครับเพย์ออฟครับในยูฟ่าก็ถือว่า กลับมาทำผลงานได้ดีครับ หลับมา 3 นัดแล้วครับแล้วก็กลับมาได้กำลังมั่นอกมั่นใจครับสำหรับเลเวอร์คูเซ่นครับที่มาเจอกับซังเปาลีที่ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ย ไม่ดีเลยครับช่วงหลังครับไม่ชนะใครมา 8 นัดติดต่อกันครับรวมทุกรายการครับ ก็เหนื่อยครับซังเปาลีวันนี้ครับมาเยือนเลเวอร์คูเซ่นครับในลีกก็ยังอยู่อันดับรองบ๊วยครับเป้าหมายของพวกเขาหลักๆ คือการลุ้นหนีตกชั้นนะครับบอลถ้วยแบบนี้ผมไม่รู้ว่าพวกเขาจะเอาเต็มที่เต็มร้อยหรือเปล่าครับเพราะมันเป็นเป้าหมายรองลงมาของพวกเขาครับไม่ใช่เป้าหมายหลักของสโมสรครับก็ตามทรงแล้วเลเวอร์คูเซ่นเหนือกว่าเห็นครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะดุดันครับตามสไตล์ของพวกเขา หลังๆมาเนี่ยเริ่มปรับ เริ่มจูนกันติดขึ้นก็ทำให้เครื่องมันไหลลื่นนะครับสำหรับเลเวอร์คูเซ่นตามสไตล์ครับยิงใครทีก็ 2 เม็ด3 เม็ดนู่นเลยครับสำหรับคู่นี้ไม่มีอะไรมากครับผมมองว่าเลเวอร์คูเซ่นในบ้านค่อนข้างจะเหนือกว่าชัดเจนครับด้วยตัวผู้เล่นฟอร์มการเล่น ถึงแม้วันนี้อาจจะมีการ rotation นักเตะบางตำแหน่งครับแต่ผมมองว่ายังไงเลเวอร์คูเซ่นในบ้านก็เหนือกว่าครับพวกเขาก็ไม่อยากยืดเยื้อครับอยากให้มันจบในเวลาครับพวกเขาจะตามหาเม็ดแรกครับแล้วก็จะตามหาเม็ด2เม็ด3เม็ดที่คิดว่าปลอดภัยอุ่นใจครับถึงจะผ่อนเกมครับคู่นี้เลเวอร์คูเซ่นครับครองบอลครองเกมตามสไตล์ของพวกเขาแน่นอนครับเจอกับทีม ที่กำลังหนีตกชั้นผมบอกเลยครับซังพอลีอาจจะไม่เอาก็ได้ครับถ้วยนี้อาจจะยอมอาจจะปล่อยด้วยซ้ำไปครับเป็นเน้นในลีกเพื่อหนีตกชั้นครับสำหรับคู่นี้เลเวอร์คูเซ่นทั้งใจครับมั่นใจกับราคา1ลูกของพวกเขาไม่มีเสียครับไม่กินเต็มก็เจ้าครับสำหรับเลเวอร์คูเซ่นกับราคาต่อ1ลูกครับ คู่ที่2โบโลญญาเจอกับเอซีมิลานคู่นี้เป็นกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับเตะกันเวลา 2:45 โบโลญญานัดล่าสุดไปชนะ มาคาบีเทลอาวีไป 3-0 ครับในยูฟ่ายูโรปาลีกกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับในส่วนของฟุตบอลลีกนัดล่าสุดไปแพ้ให้กับเจนัว 2-3 ส่วนเอซีมิลานครับนัดล่าสุดไปเสมอกับโรม่า1-1ครับ ไปดูอันดับในตารางคะแนนครับโบโลญญาตอนนี้พวกเขาอันดับ 9 22 นัดที่ผ่านมา 30 คะแนนส่วนเอซีมิลานครับอันดับ 2 รองจ่าฝูงครับ 22 นัดที่ผ่านมา 47 คะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเป็นเอซีมิลานครับที่ชนะโบโลญญาไป1-0 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเอซีมิลานทีมเยือนครับต่อปอปาราคาสูงต่ำ2ลูกครึ่งครับ โบโลญญานัดล่าสุดก็ทำได้ดีครับถือว่าทำได้ตามเป้าครับในยูโรปาลีกครับ ชนะไป 3-0 ครับพวกเขา ในลีกตอนนี้ครับไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่โบโลญญาครับหลังจากที่ฤดูกาลที่ผ่านมาทำแต้มลุ้นในพื้นที่ฟุตบอลยุโรปได้ดีครับแต่ปีนี้เหมือนหลุดไปบ้างครับโบโลญญาจากเกมรับที่เคยเหนียวแน่นครับกลายเป็นทีมที่เสียประตูค่อนข้างจะเยอะพอสมควรครับสำหรับโบโลญญาฤดูกาลนี้ ก็ยังมีครับยังพอมีลุ้นอันดับที่จะไปในฟุตบอลยุโรปสักรายการครับอาจจะเป็นคอนเฟอเรนซ์ลีกครับหรือยูโรปาลีกแต่ก็ต้องบอกกันตามตรงว่าค่อนข้างจะยากครับเพราะคะแนนห่างจากโซนตรงนั้นค่อนข้างจะเยอะพอสมควรครับพวกเขาก็คงจะประคองตัวเองครับและไปเน้นในยูโรปาลีกมากกว่าไปเน้นในฟุตบอลยุโรปมากกว่าครับในลีกก็พยายามเต็มที่ครับเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดครับแต่ฟอร์มในลีกช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับสำหรับโบโลญญาครับ ก็เนื่องด้วยเกมรับเนี่ยครับที่มันหละหลวมเหลือเกินครับสำหรับโบโลญญาครับทำให้พวกเขาครับคะแนนมันไม่ไปไหนไกลครับมาเจอกับเอซีมิลานที่ ก็ ดีมาตลอดครับสำหรับพวกเขาเป็นทีมที่แพ้ยากทีมหนึ่งครับสำหรับเอซีมิลานตอนเนี้ย พวกเขาในลีกอ่ะพวกเขาไม่ แพ้ใครครับตอนนี้มา21 นัดติดต่อกันครับคือแพ้แค่นัดเปิดสนามครับนัดแรกแต่หลังจากนั้นพวกเขามีแต่ชนะกับเสมอครับแต่จะหนักไปทางเสมอหน่อยครับคะแนนเลยไปตามหลังจ่าฝูงอย่างอินเตอร์มิลานตอนนี้อยู่ถึง8 คะแนนครับแต่แข่งน้อยกว่า1นัดครับก็ถ้าวันนี้เก็บ3คะแนนได้ก็จะลดช่องว่างเหลือ5คะแนนครับเกมรับดีสุดๆครับสำหรับเอซีมิลานฤดูกาลนี้ครับและยิงได้ตัวเก๋าอย่างลูก้าโมดริชมาคุมแดนกลางโอ้โหทำให้เกมมีสมดุลขึ้นพอสมควรครับ คู่นี้เจอกันก็ตามราคาที่ออกมาเลยครับปอปาครับรูปเกมเนี่ยผมคิดว่าสูสีกันแน่นอนครับ เพราะโบโลญญาในบ้านเองก็แข็งแกร่งครับส่วนเอซีมิลานเองโอเคครับอาจจะดูเหนือกว่าเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้หวือหวาไม่ได้ดูเหนือกว่าชัดเจนอะไรขนาดนั้นครับก็กลายเป็นบอลเน้นผลครับสำหรับเอซีมิลานช่วงหลังครับ ถ้าในบ้านของพวกเขาก็อุ่นใจได้ครับแต่ถ้าไปเยือนก็บางทีก็อาจจะมีเสียวบ้างเล็กน้อยครับสำหรับเอซีมิลานแต่ส่วนมากก็จะประคับประคองตัวเอง ให้ไม่แพ้ไว้ก่อนครับกับวันนี้ราคาปอปาผมมองว่าวัดใจเอซีมิลานไปน่าจะดูดีกว่าครับเพราะช่วงหลังผมเห็นเลยครับเอซีมิลานเนี่ยถ้าไม่ได้เจอกับทีมที่ แข็งแกร่งอะไรมากมายผมมองว่าพวกเขาน่าจะผ่านไปได้ครับถ้าเจอโบโลญญาซีซั่นก่อนผมมองว่าอาจจะผ่านยากครับแต่ซีซั่นนี้ครับเกมรับของโบโลญญาค่อนข้างจะหละหลวมพอสมควรครับสำหรับคู่เนี้ยวัดเอซีมิลานครับมองว่ามีสิทธิ์มาเฉือน โบโลญญาได้ครับถ้ายิงได้ก็กินเต็มครับถ้ายิงไม่ได้ก็เสียครึ่งไปครับก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายครับสำหรับคู่นี้ครับยังไงก็ต้องยืนพื้นที่ราคาปอปาของเอซีมิลานครับเพราะผมมองว่าพวกเขาตอนเนี้ย เก๋าเกมกว่าครับและก็ขอโอกาสไม่มากพวกเขาก็เปลี่ยนเป็นสกอร์ได้ครับเปลี่ยนจากผลเสมอกลายเป็นชนะได้ครับเปลี่ยนจากผลแพ้กลายเป็นเสมอได้ครับสำหรับคู่นี้ วัดใจไปที่ความเก๋าของเอซีมิลานครับมองว่าวันนี้พวกเขาจะเอาตัวรอดได้อีกหนึ่งนัดครับคู่นี้ต่อปอปาเอซีมิลานครับ คู่ที่3ครับเราไปที่ สเปนครับอาบาเซเต้ครับเจอกับ บาร์เซโลนาครับคู่นี้เป็นฟุตบอล โคปาเดเลครับของสเปนครับฟุตบอลถ้วยของสเปนตี 3ตรงครับอาบาเซเต้นัดล่าสุดชนะ แล้วซาราโกซาไป 2-0 ครับในเซกุนดาเบครับในส่วนของบาร์เซโลนาครับนัดล่าสุดบุกไปชนะเอลเช่ 3-1 ครับในลาลิก้าครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเป็นบาร์เซโลนาที่ชนะอาบาเซเต้ไป 2-0 ครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นบาร์เซโลนาต่อ2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับราคาสูงต่ำ3ลูกครึ่งครับ อาบาเซเต้ครับโอ้ต้องบอกว่าพวกเขาครับเซอร์ไพรส์พอสมควรครับหลังจากที่พวกเขาครับเก็บเรอัลมาดริดมาได้ในนัดก่อนครับต้องบอกว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของพวกเขาเลยครับสำหรับอาบาเซเต้ครับหลังจากที่พวกเขาครับชนะเรอัลมาดริดมาได้นัดนั้นครับ พวกเขาชนะมาตลอดเลยครับในลีกครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในฤดูกาลนี้ของพวกเขาก็ได้ครับอยู่ๆก็ทำผลงานดีเฉยเลยครับไปจัดการเรอัลมาดริดได้ในช่วงท้ายเกมครับนาทีบาปครับ วันนี้ก็ลงเล่นในบ้านของตัวเองก็ใจเกินร้อยอยู่แล้วพวกเขาไม่กลัวเลยครับเรอัลมาดริดยังผ่านมาได้ครับบาร์เซโลนาพวกเขาก็ไม่กลัวแล้วครับบาร์เซโลนาครับฟอร์มดีเห็นอยู่แล้วครับอาจจะมีสะดุดบ้างบางนะครับแต่โดยรวมพวกเขายังดีครับในลีกก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ได้ไปเพย์ออฟครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าบาร์เซโลนาวันนี้อาจจะไม่ส่งตัวจริงลงหมด 11 ตัวแรกครับผมมองว่าน่าจะมีการ rotation บ้างบางตำแหน่งครับแล้วช่วงหลังๆเนี่ยเวลาไปเยือนบาร์เซโลนาไม่เร่งไม่รีบครับครึ่งแรกครับเราจะเห็นหลายๆนัดเลยครับที่จบด้วยสกอร์ 0-0 ครับพวกเขาจะมาเร่งทีเดียวนู่นครับครึ่งหลังครับบางทีก็มายิง2เม็ด3เม็ดครับในครึ่งหลังครับผมบอกว่าวันนี้อาบาเซเต้ครับยังไงก็รับลึกแน่นอนแล้วใช้เกมสวนกลับที่ค่อนข้างอันตรายของพวกเขาครับแล้วมาดริดโดนมาแล้วอ่ะผมมองว่าคู่นี้ ถ้าเอากันตามตรงก็บาร์เซโลนามันเหนือกว่าอยู่แล้วครับแต่ถามว่าจะต้องมาถล่มไหมผมมองว่าไม่น่าจะถล่มครับบอลบางทีมันกลางฤดูกาลแบบนี้ค่อนไปปลายฤดูกาลมันก็มีการเหนื่อยการล้าบ้างครับนักเตะครับแล้วก็ rotation เอาตัวสำรองลงบ้างมันจะทำให้เกมมันใกล้เคียงกันมากขึ้นครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าอาบาเซเต้ในบ้านมีของดีครับถ้าจะแพ้ก็แพ้ไม่ขาดครับเต็มที่ให้แพ้2ลูกครับสำหรับคู่นี้อยู่บอลรองอุ่นใจกว่าเยอะครับอาบาเซเต้มีของในบ้านครับคู่นี้รองอาบาเซเต้ครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับ คู่ที่4คู่สุดท้ายครับอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนครับคู่นี้คู่สำคัญของเราเลยครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับอาร์เซน่อลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเชลซีครับในรอบรองชนะเลิศของคาราบาวครับนัดที่2ตี 3ตรงครับอาร์เซน่อลนัดล่าสุดไปถล่มลีด 4-0 ส่วนเชลซีครับชนะเวสต์แฮมไป 3-2 ครับ คู่นี้เจอกันนัดแรกครับเป็นอาร์เซน่อลที่บุกไปชนะเชลซีได้ 3-2 ครับวันนี้กุมความได้เปรียบครับมาเล่นในบ้านของตัวเองครับ ราคาเปิดมาวันนี้ครับอาร์เซน่อลต่อครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำ2ลูกครึ่งควบ3ครับก็อย่างที่ทราบครับนัดแรกอาร์เซน่อลกุมความได้เปรียบมาแล้วครับถ้าวันนี้อาร์เซน่อลครับเสมอก็เข้ารอบชิงทันทีครับถ้าชนะได้ก็สบายๆเลยครับ อาร์เซน่อลครับฟอร์มยังร้อนแรงต่อเนื่องครับนัดที่ผ่านมาไปเยือนลีดถล่ม 4-0 ครับฟอร์มแชมป์ชัดๆครับสำหรับอาร์เซน่อลในฤดูกาลนี้ครับโคตรดีจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นชุด ตัวจริงหรือชุดตัวสำรองครับพวกเขาแม่งโอ้โหมันทดแทนกันได้ดีสุดๆเลยครับโอ้โหเล่นกันโคตรดีเลยครับอาร์เซน่อลไหลลื่นครับเกมรับก็เหนียวแน่นครับเกมรุกก็ค่อนข้างจะชัวร์ครับ บอกเลยครับว่าวันนี้พวกเขาอาจจะมีการ rotation บางตำแหน่งครับแต่ไม่อาจจะไม่ใช่สำรองลงทุกตำแหน่งครับเพราะพวกเขาเองก็อยากจะเข้าชิงเหมือนกันครับในปีนี้เส้นทางการลุ้น4แชมป์ของพวกเขายังอยู่ครบทุก4แชมป์ครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ตอนนี้เป็นจ่าฝูงแชมเปี้ยนลีกก็เป็นจ่าฝูงในรอบลีกเฟสครับใน FA ครับก็ยังอยู่ในเส้นทางครับเนี่ยคาราบาวคัพนะครับตอนนี้ใกล้เคียงสุดแล้วครับถ้าจะอยากมีแชมป์แรกในฤดูกาลนี้มองนะครับที่คาราบาวคัพถ้วยเนี่ยพวกเขาต้องเอาครับ เพื่อเป็นแรงกระตุ้นครับในการขับเคลื่อนไปตามหาใบที่2ใบที่3ครับถ้วยใบที่2ใบที่3ของพวกเขาครับวันนี้เอาแน่ๆครับอาร์เซน่อลครับเจอกับเชลซีที่แพ้มานัดแรกที่ฟอร์มก็ดีครับตั้งแต่พวกเขาได้เปลี่ยนกุนซือใหม่เป็นเลียมโรซิเนียเนี่ยเกมรุกของพวกเขาค่อนข้างจะดุดันพอสมควรครับแต่เกมรับก็ยัง มีอยู่บ้างครับที่เสียประตูค่อนข้างจะเยอะครับแต่เกมรุกก็ยิงเยอะครับแบกเกมรับครับผมมองว่าคู่นี้บอลวันนี้ยังไงก็ต้องเปิดแลกกันครับเพราะเชลซีครับจะไม่มาตั้งรับแน่นอนครับเพราะเขาเป็นรองนัดแรกมาครับคือถ้าวันนี้เสมอพวกเขาก็หมดสิทธิ์ครับจำเป็นต้องบุกมาชนะสถานเดียวครับ วันนี้ผมมองเลยครับโอ้โหบอลเล่นเกมลูกดีด้วยกันทั้งคู่ครับสำหรับคู่นี้ครับยิงระเบิดระเบ้อช่วงหลังเนี่ยขวัญใจสกอร์สูงนะครับแล้วทุกคนดูครับราคาสกอร์สูงเปิดมาไม่แพงด้วยเปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3ยิงกันรวม3ลูกก็ได้กินแล้วครับนัดแรกยังซัดกันมา5ลูกแล้วไปดูสถิติย้อนหลังของทั้ง2ทีมครับ3นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมเนี่ยสูงทุกนัดเลยครับอาร์เซน่อลครับ จะต้องยิงเขามีครับแมตช์ไหนต้องมีแน่นอนครับ3ลูกเลยครับ3นัดหลังสุดการันตีเลยครับแล้วก็มีเสียประตูบ้างบางนัดครับส่วนเชลซีเองก็เหมือนกันครับยิงประตูคู่แข่งได้3ลูก3นัดหลังเนี่ยเหมือนกันครับแล้วก็เสียประตูเยอะตามมาเหมือนกันครับสำหรับคู่นี้ทุกอย่างครับฟอร์มช่วงหลังใกล้เคียงกันครับและทุกอย่างมันชี้ไปที่สกอร์สูงครับไม่ไปไม่ได้แล้วครับใครแพ้ชนะไม่รู้ครับแต่รู้ว่าคู่เนี้ยมันแน่ๆครับยิงกันเยอะแน่ๆครับเพราะบอลมันต้องการประตูครับแล้วเล่นเกมลูกดีด้วยกันทั้งคู่สำหรับคู่นี้ไม่มีอะไรอื่นใดนอกจากสกอร์สูงครับเปิดมา2ลูกครึ่งควบ3ก็จะไปครับเปิดมา3ลูกผมก็จะไปครับถ้ามันถึงขั้น3ลูกควบ3ลูกครึ่งผมก็จะไปครับมั่นใจว่าคู่นี้ยิงกันระเบิดระเบ้อแน่นอนครับคู่นี้สกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3ครับ เรียบร้อยครับสำหรับ4คู่วันนี้ครับบอกเลยครับว่าถึงแม้จะเป็นบอลถ้วยครับแต่ก็มีความมันในตัวของมันครับบอกเลยครับว่าบอลวันนี้น่าจะยิงกันเยอะยิงสนุกครับคู่แรกของวันนี้ครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเจอกับซังเปาลีคู่นี้ต่อเลเวอร์คูเซ่นเจ้าบ้าน1ลูกครับคู่ที่2โบโลญญาเจอกับเอซีมิลานคู่นี้ต่อเอซีมิลานปอปาครับคู่ที่3อาบาเซเต้เจอกับบาร์เซโลนาคู่นี้รองอาบาเซเต้ครับที่ราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับคู่ที่4อาร์เซนอลเจอกับเชลซีครับสกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3ครับ ส่วนตัว3ดาวตัวเน้นประจำช่องนี้ยังไงก็ต้องอาร์เซนอลเชลซีนะครับสกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3ครับมั่นใจสุดๆครับสำหรับคู่นี้มีสกอร์ให้เห็นแน่ๆครับชอบก็จัดขัดก็สวนครับไม่ว่ากันครับลูกกลมๆมีลมข้างในไม่มีอะไร 100% กับคำว่าฟุตบอลก่อนจากกันวันนี้กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงานด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถว2ส่องเกมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ